ใจเย็นๆก่อนค่ะอาจารย์
โอ้ยกูใจเย็นไม่ได้หรอกมึงจะเอากูทำผัวขนาดนี้กูใจเย็นไม่ได้แล้วจ้ากูต้องกลัวก่อนแล้ว ความหวาดระแวงในจิตใจกูต้องเกิดขึ้นแล้วในขณะนี้ ความกลัวต้องเกิดขึ้นในใจกูแล้ว มึงประทุษร้ายกูขนาดนี้แล้วจะให้กูใจเย็นกูไม่เย็นละจ้า กูพร้อมจะวิ่งหนีแล้วตอนเนี้ย น่ากลัวยิ่งกว่าผีนี่คือมึงเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวกูหาพระก่อนวะ ขวัญเอ้ยขวัญมาว่ะกู เอาพระก่อน กูอุ้มพระก่อนมาเผื่อจะป้องกันมึงได้ว่าอีฉลวยอ่ะ อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามานะกูอาราธนาพระพุทธเจ้านะบารมีธรรมคุ้มครองกูนะ อย่าเข้านะ โอ้ยกูละเชื่อมึงจริงๆน่ากลัวสุดๆกูไม่เคยเกิดมาเจอใครน่ากลัวเท่ามึงเนี่ย กูไม่เคยเห็นใครคันได้น่ากลัวเท่ากับมึงมาก่อนถึงขั้นเจ้ากูทำผัวนี่กูขนลุกไปหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย ไม่ใช่ปวดขี้เลยนะ ถ้ากูปวดขี้กูจะจะไปขี้ทิ้งเดี๋ยวนี้เลยเนี่ย เผื่อจะมันจะได้ไม่มีอะไรเหลือในร่างกายกู